สว
สวัส
ัสดี
สวัสดีคร
ดีคร
ค่ะ
ั
ั
บ
บ
หนูคนอุดรค่ะ
ปู่กับหลานน้อยครับ
พ่อน้องใบเตยครับ
เหมือนว่ากินข้าวแลงครับ กินข้าวแลงนำกันมีอะไรบ้างหนู
มีเป็นไข่เจียว
ไข่เจียว
ต้มปลา
ต้มปลา
แจ่วอันนี้อะไรก็
แจ่ว
ของ
ไม่รู้
ของหวานอันนี้
หวาน
ของหวาน
เป็นของหวานของหวาน
อันนี้จะเป็นบัวลอย
บัวลอยบัวลอยนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำแล้วก็บัวลอย
ก็จะ กินก่อนเลย
ซื้อมาให้พ่อใบเตยครับเพราะผมบ่กินหลายหรอก
เพราะว่าปูไปตรวจเบาหวานเบาหวานเบาหวาน
<laughs> อันนี้ ไปตรวจเบาหวานมานะครับ มื้อนี้
หาม
มากินข้าวกันไปคุยกันไปเนาะครับ กินข้าวเว้ากันไป
วันนี้ปู่ต้องกินเยอะแน่นอน
ปู่กินเยอะไม่ได้เลย
อันไปซื้อป่ามากครับป่า
จะเปลี่ยนพยายามเปลี่ยนเป็นพวกต้มพวกนึ่งแล้วครับบ้าน
เยี่ยมไหม เป็นอาหารเป็นต้มเป็นหนึ่งเป็น เกี่ยวกับอาหารที่มันได้กินผักกับ อันนี้จะกินหัวป่า หัวป่ากะสิกินประมาณนี้ก็น่าจะอยู่
พอดีผักเราเกิดเราก็สิได้กินผักหลายขึ้น
เป็นออมเป็นออมเป็นแกง
มันสิมีเมนูที่คิดได้เพราะว่ามันคิดบ่ค่อยออกอีหลีครับ
เพราะตอนนี้ยังผักมันก็บ่ทันได้โอเคนะครับ
สิ อาจจะหลังปีใหม่อาจจะ
หลังปีใหม่ได้จวด
เมนูผักนี่อาจจะได้แจ๋วเลยโอ้
ยาวเลย เอ้า
อืม
<laughs> มากินข้าวนำกันครับผม ต้มปลา
อืม
อ
โอ้
ร่อย
ย <laughs> เท้าเตย
ไม่ค่อยหิวมากวันนี้ ก็จะไม่กินเยอะ
ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามให้นะครับ ยอดติดตามก็ถือว่า เกินเป้าเกินคาดเนาะครับผม ก็เมื่อหลายคนอยู่นะครับที่เขามากดติดตามให้ก็ยอดติดตามก็ขึ้นอยู่ ยอดวิวได้ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วครับดีใจแห้งนะครับผม หลังจากที่ ยอดวิวบ่ถึง100มาโดนนะครับ หอมบ่
ปูจ๋า
ครับ
อร่อยไหม
อร่อย <laughs>
<laughs>
คิดว่าน่าจะเริ่ม ดูแลเจ้าของให้หลายขึ้นเนาะครับบัดนี้
ผมก็สิศึกษาเกี่ยวกับการกินให้หลายขึ้นนะครับ แม่นอยู่เบิ่งการกินการหยังนี่ เบิ่งภายนอกคือพ่อเจ้าของมีความสุขคือว่าแค่นี้มันมีความสุขแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อได้รู้ผลตรวจคือ
อือหือปูหอมเลยเยอะ
มันก็ เฮ็ดให้ได้คิดอิหยังขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าผมก็บ่รู้ผมก็บ่เคยเป็นเนาะ ผมก็คิดว่าเห็นพ่อเจ้าของกินแซ่บกินหยังมันก็มัน <laughs> แฮ่งหลานเฮ็ดแฮ่งกินหลายบาด <laughs> แม่นบ่ใบเตยแฮ่งหลานเฮ็ดให้แฮ่งกินหลาย
ที่จริง เรื่องความดันนะครับเรื่องความดัน อาการป่วยของผมนะครับ
มันบ่ออกมั้ง
ผมรู้ตัวของผมอยู่นะครับ ผมเกิดมาก็บ่เคยเป็นเนาะ รักษาอยู่ที่ โรงพยาบาลที่ต่างจังหวัดเนาะครับเพิ่นก็ให้ตั้งแต่ยาลดไขมัน กิน อันนี้มีแต่กิน หลังอาหาร กินหลังอาหาร1ตัว
จำแลง
แล้วก็ก่อนนอน1ตัว หลังอาหารตอนเช้าสิมีอยู่ มีก่อนอาหารจะเป็นยาเบาหวานนะครับก่อนอาหารประมาณ 15-30 นาที ตัวหนึ่งแล้วก็ หลังอาหารจะเป็นยาเบาหวานแล้วก็ ผมได้ยาความดันมันครับเพราะว่าผมวัดความดันได้150ห่างกันอยู่ เป็นชั่วโมงก็ยัง150อยู่คือเก่านะครับ ก็ ถือว่าความดันก็สูงนะครับความดันสูง ยามมื้อแลงนี่ก็จะได้กินยาเบาหวานเพราะว่ายาเบาหวานกิน2ครั้งหลังอาหารเช้าเย็น แล้วก็ยา ไขมันจะกิน ก่อนนอน1เม็ดวันละ1เม็ดนะครับ ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับที่ไปหาหมอ ไปหาหมอมื้อนี้ได้เฮ็ดหยังแหน่นะครับ ไปหาหมอมื้อนี้ก็มี ที่หมอ ผมเอาใบนัดเก่านะครับเพื่อผมไปแจ้งสิทธิ์การรักษา ที่ ไปอยู่พุ่นผมก็แจ้งสิทธิ์การรักษาคือไปรักษาอยู่พุ่นนะครับบัดนี้พอดีผมกลับขึ้นมาผมก็ มาย้ายสิทธิ์การรักษาแจ้งย้ายสิทธิ์การรักษามาอยู่ที่อุดรมาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีคือเก่า นะครับ ในการตรวจนะครับก็ตรวจหลายอย่างนะครับไปเจาะเลือดตรวจหลายอย่างแล้วก็ ตรวจเลือดตรวจปัสสาวะ เอ็กซเรย์ วัดคลื่นหัวใจ นะครับเอ็กซเรย์วัดคลื่นหัวใจ ผลเบาหวานก็ได้250ก็ยังว่าสูงครับหมอก็บอกว่าเบาหวานมันยังสูง ก็เลย มี เกี่ยวกับหัวใจนี่ก็คือ หมอเกี่ยวกับความดันหมอให้ความดันขึ้นมาเพิ่ม1เม็ดนะครับ1เม็ด ประมาณนั้น
อืมอืม
<laughs> ก็เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับกินข้าวก็
อืม
เดี๋ยวก็สิบ่เว้ายาวเนาะคลิปมันเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไป
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ก็ ครับ เอ้า เฮ้ย เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับอาการเป็นจั่งใดไปหาหมอมานะครับ ก็ประมาณนั้นล่ะก็คือได้ยาประมาณนั้นหมอนัด1เดือนนะครับหมอให้มานัด1เดือนวันที่24มกราคม ไปอีกนะครับ
เอาไหมเดี๋ยวถ้าเบิ่งเดือนหนึ่งเดี๋ยวสิพยายาม
เดี๋ยวเดือนหนึ่ง
เฮ็ดควบคุมเกี่ยวกับอาหารศึกษาให้มากขึ้น
เฮาสิไปอาศัยแต่หมอก็บ่ได้เฮาต้องควบคุมเจ้าของนำ เครื่องวัดความดันมีแล้วนะครับซื้อแล้ว แล้วมื้อนี้ผมก็ ที่สิ่งที่ซื้อเจ้าของที่จะดูแลเจ้าของโดยที่ว่าบ่ต้องไปอาศัยหมอหลาย
จำเป็น
ผมก็จะมาวัดนะครับเป็นเครื่องวัดน้ำตาลเบาหวานนั่นล่ะ ก็ซื้อมาบักอย่างดีเลยนะครับที่ชนิดว่าหาซื้อแผ่นตรวจได้ตามร้านค้าถ้าเราสั่งจาก Lazada จั่งซี้ก็ประมาณ900เนาะ ประมาณ800 900จั่งซี้ก็ มีแต่ว่าใส่ แผ่นตรวจแล้ว มันอาจจะหาซื้อแผ่นตรวจ <laughs> แมว
อิ่มพอดีติอิ่มยังเอากินเบิดคำเดียวใส่ว่า
ปาด หันมาวันนี้หลานกินข้าวเบิดเลย
หนูไม่กินมากนะว่าซั่นน่ะ
แต่มันอร่อย
กินเลยลูกกินเลย
ก็มี ชุดเครื่องตรวจเอาไปย่างเอาไปไม่
ได้เลย
มาสู่เพิ่นเบิ่งแหน่ยังบ่ได้ตรวจดอกครับก็สิ มันต้องตรวจยามมื้อเช้าเนาะยามมื้อเช้าตอนที่เราบ่ทันได้กินข้าวบ่ทันได้กินกาแฟบ่ทันกินหยังตอนที่ท้องว่างนะครับ ก็สิตรวจเบิ่งว่า เป็นหยังค่อยซื้อ ครับผมว่า รู้สึกว่ามื้อนี้วินเว้ย โอ้ยตอนนี้วินหรืออาจจะตรวจในตอนที่กำลังเป็นอยู่นั่นก็ได้มื้อนี้วินแฮง
เราก็ลองตรวจเบิ่งก็ได้เนาะเครื่องเราซื้อบ่สิได้รู้ว่าตอนมันเป็นมันขึ้นหลายปานใดลงเท่าใด
ตัวนี้เป็นชุดเครื่องตรวจนะครับ เป็นชุดใหญ่เลยแล้ว
วันนี้เราจะกินให้เกลี้ยง
มีตัวเครื่อง แล้วก็มีตัวนี้ก็เป็นแผ่นตรวจนะครับแผ่นตรวจตัวนี้เป็นเข็มสำหรับเจาะ ตัวนี้เป็นเครื่องยิงเข็มนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยิงเข็ม ตัวยิงเข็มตัวนี้เข็มเปลี่ยนทุกครั้งนะครับแล้วก็ตัวนี้คือแผ่นตรวจ ถ้าซื้อทั่วไปนะครับมันก็มีคือกันอยู่ ก็ตามหมอเพิ่นแนะนำก็คือว่า แม้กระทั่งยี่ห้อเดียวกันนะครับ ยี่ห้อเดียวกันต่างรุ่นต่างหยังมันก็ยังบ่สามารถที่เราจะมาใส่แผ่นตรวจได้อันนี้ก็คือเราไปซื้อแล้วก็มันจะมีแผ่นตรวจรองรับนะครับ แผ่นตรวจก็บ่แพงก็ในราคาร้อยหลักร้อย นะครับ ก็ตัวนี้ก็ 1,600 นะครับผมซื้อมาเพิ่นลดให้ที่จริงมันก็ 1,800 นะครับเครื่องนี้ แล้วคือจังเครื่องวัดความดันผมก็ซื้อจากร้านนี่แหละครับ 2,000 กว่านี่ครับเครื่องวัดความดัน
ใส่ดี
ที่จริงก็มันก็มี800 900ก็มีขายตาม Lazada มี แล้วก็อันนี้มาเป็นเพิ่มวิตามิน ให้เจ้าของอันนี้เป็นวิตามิน B complex นะครับเป็นวิตามิน B ร่วม เป็นวิตามิน B complex ของมากินเพื่อว่าจะ บำรุงนะครับในส่วนที่เขาขาดไปนะครับ
งามไหม
หมดแล้ว
อันนี้ก็เกือบ300นะครับ200กว่าบาทโอ้หลานเก่ง
อยาก
<laughs> ก็ประมาณนี้นะครับที่ให้เจ้าของนะครับเฮาเฮ็ดเพื่อเจ้าของนำ เฮ็ดเพื่อคนอื่นมาคักพอแห้งครับเฮ็ดเพื่อคนอื่นมาหลาย
หนูหมดก่อนเพื่อนเหรอ
เก่งมากกินน้ำ
ในการที่ดูแลคนอื่นนะครับ
ลองชิมไหมเนี่ย จะแกะให้
ผมจะดูแลเช่นผู้ป่วยเบาหวานจังซี่ก็ไล่มาตั้งแต่ยายจันนะครับแม่ของยายโตซึ่งเราก็ตายไปแล้วเราก็มาเกิดเป็นนี่มาเกิดเป็นใบเตยนะครับยายจันผมมั่นใจว่า แม่ของยายโตนี่มาเกิดเป็นใบเตย หนึ่งเพิ่นมาเกิดนำก็คือกันล่ะกับยายโต แล้วผมก็มั่นใจว่ายายโตนี่ไปเกิดเป็นผู้ตะวันเป็นลูกของมาเดี่ยว นะครับผมมั่นใจอีหลี ก็สิวนเวียนอยู่นี่แหล้วเนาะครับเนาะเฮาได้ทำบุญ ร่วมกันมาทำบุญสร้างกรรมอิหยังร่วมกันมาก็จังค่อยได้มาพบมาเจอกัน
Sorry ขอโทษ
นะครับ ดูแลนะครับในการที่ ดูแลเรื่องควบคุมเรื่องให้ยากินนะครับผมดูแล คือยังแค่ตัวสิผมต้องเป็นผู้ดำเนินการนะครับกินยายั่งเศร้ากินเราไปแต้งกินเราไปต้องกินให้ผมเห็น นะครับ ก็ ผมสิมักเป็นห้องสันเป็นติดนิสัยของผมนะครับคือไปดูแลหลวงปู่นะครับที่ผมไป อุปถากเพิ่นหลวงปู่ที่องค์ที่เพิ่นมรณะไปแล้วแล้วเนาะ เพิ่นก็เป็นเบาหวานคือกัน มันจะมี ยาเช้ากลางวันเย็น ผมจะไปซื้ออันซองซิปนะครับซองหูรูด ซองหน่อยๆ ผมจะมาแกะซึ่งบ่อยากให้มัน
ไปวาดรูป
ถืออากาศเนาะ ผมก็ไป จะไปตัดนะก็ตัดที่มันยาส่วนมากมันจะเป็นแผงเนาะ ก็เหมือนไก่มาตัด เช้ายาเช้าชุดยาเช้ามีกี่เม็ดผมก็จะมาใส่ไว้ในซองนั่น แล้วก็เมจิเขียนไว้ว่าเช้านะครับกลางวันมีกี่เม็ดผมก็ตัดมาใส่ไว้นะครับเช้านี่กลางวันก็เขียนกลางวันเย็นเท่าไหร่เย็นคือยาที่หมอให้มาเนี่ยผมจะไปใส่เบิดไว้เป็นหอบเลยอ้าว แยกเป็นอ้าวกล่องนี้ยาเช้ากล่องนี้ยากลางวันกล่องนี้ยาเย็นต้องไปดูแลเพิ่นนะครับ แม้กระทั่งว่าเพิ่นตรวจเพิ่นฉีดอินซูลินนะครับ ผมก็ต้องไปฉีด คือจะฉีด ในช่วงหนึ่งเพิ่นฉีดจะมีเข็มฉีดนี่ล่ะเข็มฉีดกดปักนี่แหละครับ ฉีด ได้ฉีดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับในช่วงที่หมอนัด ช่วงหนึ่งเบาหวานมันเปลี่ยนแปลงเบาหวานลดลงแล้วก็ เลิกฉีดนะครับจนเพิ่นมรณะนะครับ หลวงปู่ นะครับ ก็ ดูแล คือจัง หลวงปู่ที่ตอนนี้ถ้าเพิ่นอาพาธเพิ่นหยังผมก็ ต้องเข้าไปดูแลเพิ่นคือกันนะครับ ผมก็ภาวนาว่าจะดูแลเพิ่นแล้วก็เว้ากับเพิ่นไว้ ถึงแม้ว่าผมจะอยู่หม้องอื่นถ้าเพิ่นอาพาธหรือว่าเพิ่นบ่สำบายผมก็ต้องกลับมาคือเก่านะครับผมได้เว้ากับเพิ่นไว้ แบบนั้นนะครับแต่มันก็พอดีเหตุการณ์มันเปลี่ยนไปก็สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ สู้ไปก็อยู่จั่งซี้ล่ะก็ดูแลเจ้าของไป ก็เบิ่งลูกเบิ่งหลานไปจั่งซี้ล่ะ มันบ่มีหยัง ดอก เพราะว่าทุกคนทุกอย่าง เมื่อมาถึงคิวนะครับผมว่าผมไปนั่งเบิ่งอยู่มื้อเช้าผมไป พอดีไป โรงพยาบาลเบิ่งแล้ว คนที่มีความทุกข์ความยากผู้ที่มีความเจ็บเป็นเอ็นวุ่นมันบ่มีแต่เจ้าของตัวนี่ ผู้ที่
หนักกว่าเรา
หนักกว่าเฮาก็มี เฒ่ากว่าเฮาก็มีหนุ่มกว่าเฮาก็มีนะครับที่เป็นโรคซึ่งผมไปอยู่ในโซนของเบาหวานเนาะเขาเอิ้นว่าโรค เรื้อรังที่ไม่ติดต่อ เป็นโรคที่บ่สามารถที่จะ หายได้นะครับก็คือเป็นควบคุมคือจังเบาหวานนี่ควบคุมเบาหวานควบคุมได้แต่ไม่สามารถที่จะหายขาดได้นะครับ มันก็เป็นอยู่ขึ้นอยู่ที่กับการอาหารการกินนะครับผม เป็นที่อาหารการกินเราต้องกินอิหยังแน่ที่มีประโยชน์กินอันใดแน่ที่มันเป็น ผลต่อ โรคของเรานะครับก็สิพยายามนะครับพยายามศึกษาเพราะว่าเบาหวานนี่ผมเป็นใหม่เนาะ ผมเป็นใหม่ก็คือเพิ่นเป็นก็ แนวเพิ่นเป็นก็ให้ตั้งแต่หวานได้ยาก็บ่ค่อยได้ สนใจในเรื่องนี้เท่าใด ที่ไปดูแลแม่ดูแลหลวงปู่จั่งซี้ก็มีแต่ยายโตเพิ่นก็เป็นผู้ควบคุมในด้านอาหารการกินนะครับ หลวงปู่เพิ่น89ดีครับ89เพิ่นจั่งค่อยมรณะ89เพิ่นยังย่างได้ ช่วงสิไปอีหลีก็ ย่างบ่ได้ก็แค่อาทิตย์เดียวนะครับไปโรงพยาบาลก็แค่บ่ถึงอาทิตย์ก็ ให้เลือดนะครับไปให้เลือดแล้วก็ผลเลือดมันเป็นพิษแล้วก็เอิ้นว่าติดเชื้อในกระแสเลือดก็คือจบนะครับ
เอ้าคือกันนั่น
คำว่าติดเชื้อในกระแสเลือดนี่ผมบ่อยากได้ยินเลย จบทุกราย
แม่น
นะครับ ก็ อยู่ประมาณนี้แหละครับความดันได้ยามา ไปเบิ่งแล้วผมว่าไปนั่งรอคิว การที่ไปนั่งรอคิวการที่รอเรียกชื่อ
บัวลอย
นะครับ
มาดู
รอเรียกชื่อ
ไหนบัวลอยมันเป็นแบบไหน
นี่ไง
บ่เร็วก็ช้านะครับถึงคิวเฮาแน่นอน อันนี้คือเป็นคิว
มันหนึบหนึบใช่ไหม
คิวเข้าตรวจคิวเข้าซักประวัติคิวเข้าไปรับยาจังซี่นะครับคือเป็นการเข้าคิว ผมว่า ถึงคิวแน่นอน เพราะว่าที่คิวของการเจ็บป่วย พี่น้องคือกันนะครับทุกคน ผู้ใดที่บ่เจ็บบ่ป่วยก็ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะครับอโรคยาปรมาราภาความบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเพิ่นว่า อีหยังสุขอีหยังก็บ่สุข เท่ากับว่าบ่มีโรคมีภัยนะครับ บ่มีโรคบ่มีภัยบ่เจ็บบ่ปวดบ่ฮ้องโอดฮ้องโอย นี่ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ แล้วก็ความสุขอีหยังแน่ ลูกแก้วเมียขวัญ นะครับลูกแก้วเมียขวัญ มีลูกแก้วก็คือ ลูกที่เพิ่นมาดูแลเฮานะครับเฮามีลูกตั้งแต่น้อยเฮาก็ดูแลเพิ่น ตั้งแต่น้อยเฮาเลี้ยงดูเพิ่นมา พอดีเฮาเลี้ยงดูเพิ่นดีมาแล้วพอดีใหญ่ขึ้นมาเฮาเฒ่าชะแลแก่ชราเฮาอ่อนแรงลงไปก็ลูกมีหลานจังซี้ มาดูแลเฮากลับ อันนั้นก็เอิ้นว่าบุญนะครับเอิ้นว่าโอ้เป็นจังบุญเพิ่นเนาะ นะครับโอเคหลานน้อยโชว์กินข้าวเบิดสู่เม็ด
อารมณ์ดี
เกลี้ยงเลย
ก็ประมาณนั้นแหละนะครับก็เว้าหลายนะครับก็บ่ได้เว้ากินข้าวแล้วก็บ่ได้เว้าเรื่องข้าวนะครับก็เว้าเรื่องอื่นก็ตามสไตล์ของไอ้กำนันแย้มนะครับอันนี้ก็บ่ได้กินดอกสดคำสองคำเมื่อกี้นี่ก็จังว่าจะกินใหม่เนาะ
มีแนวเว้าสู่ฟังประมาณ
อันนี้ก็สิอุ่นใหม่ก็ได้ <laughs> ก็อยากเว้าสู่ฟังเนาะครับเรื่องที่ไปเจอมามื้อนี้ ไปเจอ
อ
เหมือนกับ
ร่อย
ไปเอาบุญนะครับคือจังเว้าอยู่หนองประจักษ์เนาะ
คนหลาย
ที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปกินข้าวอยู่หั่น คนหลายบ่ได้เป็นแต่เฮาครับผม ผู้เป็นหนักกว่าเฮา ผู้ที่บ่มี โอกาสที่จะอยู่ใกล้โรงพยาบาลคือเฮาจังซี่ก็หลาย นะครับ หลายอันนี้ผมก็ถือว่าผมโชคดี ผมกลับมางวดนี้ผมก็ได้ดูแลลูกดูแลหลานนะครับถือว่าดูแลกันไป
เอามาลูกสีขาวหนูจะกิน
เรื่องอื่นเรื่องที่มันบ่ดีบ่งามก็ ขอให้มันผ่านไปนะครับเรื่องที่บ่ดีบ่งามเราก็บ่ต้องเว้าต้องถึง นะครับ บ่ต้องเว้านะครับ
ไม่ปัว
ก็ต่อไปผมก็พยายามสิบ่เว้าเนาะ
ไม่ปัว
No no no
บ่เว้าเรื่องอื่นผม
ปูเป็นเบาหวานอยู่ปูกินไม่ได้
ครับ ปูไม่กินถ้ากินก็กินได้น้อย
ไม่ให้กิน
เรื่องอื่นก็ขอให้มัน
ไม่ให้กินดิ
ผ่านไปกับปีเก่านี่ล่ะนะครับเรื่องที่บ่ดี
หลานเริ่มจำกัดปู่มากขึ้น
ก็ดีครับที่
ตาก็รู้จักความนะ
ผม ดีใจนะครับที่หลานเว้า คือจั่งหลานถ่ายคลิปผมก็ฟังอยู่เด้ ฮะอันนี้จะใส่เค็มไม่ได้แล้วปู่เป็นโรคหยังเป็นโรคไตว่าซั่นรู้จักฮอดโรคไตว่ากินเค็มหลายสิเป็นโรคไต กินไตหวานไม่ได้ปู่เป็นเบาหวานอยู่จังซี่ นะครับผมก็ดีใจนะครับเด็กน้อยส่ำนี้รู้จักคิดส่ำนี้รู้จักมาเป็นกำลังใจรู้จักมาเว้ากะหนองกะแหนงต่อเฮา ก็ดีกว่าเฮาสิอยู่ไผอยู่มันแบบบ่ดูแลกัน ก็คือจั่งคนที่อยู่ใน Facebook จั่งซี้นะครับ โพสต์โอ้ยคิดฮอดคิดถึง เทวดาของหนูนางฟ้าของหนู นะครับ คิดฮอดหลาย ฮักหลายแพงหลาย แต่ว่าในบางคนน่ะก็บ่เคยโพสต์หาพ่อหาแม่จักเทื่อ
ไปแล้ว
นะครับบ่เคยโพสต์จักเทื่อพอดีตายไปก็คิดฮอดคิดถึงจั่งซั้นก็
ล้าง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 
บ่แม่นแต่ว่าผมนี่เว้าตลอดเดะว่า หยังอะเนาะ ไปหาตอนเป็น ดีกว่าเห็นตอนตาย นะครับ คือจั่งผมนี่วันที่นี่ก่อนปีใหม่นี่ผมสิไปหาแม่อยู่หายายบัว ก็คือไปหาที่บ่ได้เพราะว่าหยังผม มันก็คือว่าล่ะมันมี แนวพาไปเนาะมันก็ต้องมีแนวพาไปจั่งค่อยสิไปได้ แนวพาไปก็คืออิหยังล่ะทรัพย์สินเงินทองนี่ล่ะ ช่วงนี้ก็คือพยายามอดออมประหยัดนะครับหาใช้ตั้งแต่สิ่งที่จำเป็นภายในครอบครัว แต่ว่าทุกสิ่งที่ซื้อมานะครับ ที่ซื้อมาแต่ว่าเอ้ามันมีความจำเป็นบ่ครับ สำหรับผมผมก็ว่ามันจำเป็นแพงบ่แพงนะครับแพงแต่ว่าซื้อแล้วแล้วบ่ครับแล้ว ถ้าเราหาเงินต่อไปเราบ่ได้อยู่ซื่อๆนี่เดี๋ยวมันก็ ค่อยสิได้มาดอก เก็บเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเทื่อละ100 200 300นะครับ ก็จั่งที่เรากินซื้อปลามาตัวหนึ่งเราก็เฮ็ดกิน3เทื่อพู้นน่ะนะครับ ซื้อปลามาตัวหนึ่งเราก็เฮ็ดกิน3เทื่อ ก็จั่งสิต้มแล้วกินบ่เบิด
สามตอนอันนี้ต้มสามตอน
มื้อ อื่นต้มน้ำปลาแดกเอาตอนอันนี้สิมใส่ไปตำป่นใส่หอมใส่พริกใส่หยังก็กลายเป็นป่นกินกับผักได้เนาะครับปลาเนี่ย แล้วซื้อนั่นมาตัวไปตลาดมื้อนี้ไปซื้อไก่บ้านมาไว้ให้ใบเตยใบเตยเพิ่นว่าอยากเฮ็ดกับข้าวให้ปู่กิน
ไก่บาท
แต่ว่าก็บ่ต้มเบิดดอกก็ต้มแค่ ให้มัน แค่ว่า
เครื่องโต
กินพออิ่มนะครับกิน
เอาทีละต้ม
เอาเทื่อละอิ่มนะครับผม เอ้าเท่าใดแล้วเนาะนี่20ว่าสิเว้าหน่อยก็20แล้วครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับ FC ที่ติดตามถึงสิติดตามน้อยติดตามหลายผมก็ดีใจนะครับดีใจ ส่วนยอดว่ายอดจะ ได้ค่าจากได้ รายได้จาก YouTube หลายปานใดนั่นผมก็ ในจุดนี้ก็ ว่าบ่คิดก็คิดอยู่แต่ว่าผมก็บ่คิดซ้ำว่าผมมีความภูมิใจที่ว่าพี่น้องเฮามาเบิ่งและคอมเมนต์ เป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนญาตินะครับเหมือนญาติ ก็มาเว้าจากันนะครับเรื่องอะไรต่างๆมีหยังสิบอกสิ ว่ากันก็บอกได้นะครับผม มีสิบอกอีหยังสิด่าอีหยังเครียดขมอมฝาดจังไดก็ว่าโลดครับน้อมรับทุกคำติชมนะครับผม
ลูกเดียวแล้วคำเดียวแล้ว
น้อมรับทุกคำติชมรับได้ทุกคอมเมนต์นะครับผม
คำเดียว คำเดียว หมดแล้วไม่ให้ปู่กินด้วย
พร้อมที่สิปรับปรุงพร้อมที่สิเฮ็ด
พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเอง
แนวใดดีแนวใดงามบอกได้
เพราะว่าเหรียญมันมีสองด้านเสมอในด้านที่เฮามองเห็น อีกผู้หนึ่งอาจจะมองเห็นอีกด้านที่เฮาบ่เห็นแล้วก็มันก็อาจจะมาเป็นกระจกที่มาส่องสะท้อนให้เฮาได้รู้ตัวเองนำนะครับก็ บ่ต่อไปนี้ผมจะบ่มีคำว่าลบหรือบล็อกหรือว่าหยังพี่น้องแต่
แป๊บเดียวใกล้เสร็จแล้ว
ช่วงหนึ่งที่ผ่านไปผมยอมรับว่าผมลบอีหลีผมบล็อก ถ้ามาคิดตามหลังแล้วผมก็ คิดเสียใจนำก้นอยู่ครับเพราะว่าเป็น FC ที่สนิทสนมที่ว่าสนิทชิดเชื้อหลาย เพิ่นก็รับบ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็รับบ่ได้จังซั่นจังซี่แล้ว มันก็เป็นความจริงคือเพิ่นเว้านั่นล่ะ ผมก็ได้บล็อกเพิ่นนะครับก็หลายคนพอสมควรนะครับมีแต่ FC ใกล้ชิดทั้งนั้นนะครับผม แต่ก็มีคนที่เพิ่นแต่ว่าผมคายบล็อกเบิดเลยครับถ้าผมหาเจอผู้ใดผมคายล็อกให้เบิดที่ผมล็อกไว้ใน Facebook ใน YouTube นะครับ ผมปลดล็อกทั้งหมด นะครับ แล้วก็น้อมรับคำติชมทั้งเบิดนะครับ จะว่าสิเว้าในเรื่องส่วนตัวหรือสิหยัง ผมไปอยู่ในห้องอัดห้องหยังมีป้ายมีเบอร์โทรอยู่นะครับมีเบอร์โทรเบอร์หยังผมที่ผม คือจังคลิปเมื่อวานนี่ผมใส่เสื้อสีม่วงเนาะที่ผมเฮ็ดงานใน ห้องอัดทันที add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์ได้ add ไลน์ได้แล้วก็สิโทรมา เยี่ยมยามถามข่าวเว้าจาสนทนาพาที่กันได้นะครับเป็นเบอร์โทรเบอร์นั่นล่ะ
หลังไมค์ได้เลย
หลังไมค์ได้นะครับอยากคุยเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้อยากถามข่าวว่าเป็นจังไดน้ออยากรู้หลายกว่าในคลิปก็ โทรมาได้นะครับ โทรบ่ต้องเสียเงินนะครับอยู่เมืองนอกเมืองนาค่าโทรมันแพง
แอดไลน์เลย
ก็ add ไลน์เบอร์โทรแหละครับค้นหาด้วย
เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรสัมฤทธิ์ชื่อผมห้องอัดขึ้นมอกกอกขึ้นมาโหลดก็ add มานะครับผู้ใด add ไลน์ผมมาผมรับเบิดทุกคนนะครับ ทั้งลูกค้าที่เป็นงานแล้วก็ทั้ง หมู่พวกเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายทุกคนผู้ที่ add เข้ามาถือว่าเป็นญาติพี่น้องกันนะครับผมเอ้าหลายแล้วมื้อนี้ ว่าสิเว้ายาวมันบ่ยาว
คันไล่น้ำมันเลยเด้เนี่ย
ก็เป็นนักจัดรายการเอาเว้าอัน รายการเนี่ยชั่วโมงหนึ่งนี่มันแทบสิบ่ได้เปิดเพลงพุ่นเด้เนี่ย
แป๊บเดียว แป๊บเดียวอีหลีคันมันได้เปิดหัวคันมันมีเรื่องหนึ่งขึ้นมานี่ปึ๊บ มันสิไหลเลยเดะมันสิไปแล้ว
ครับเว้า
บ่ทั้งบ่มีสคริปต์พร้อมบ่ได้วางกันไว้ก่อนพร้อม
ก็มื้อนี้ก็ไปเน้นเรื่องที่ว่าไปหาหมอมาเนาะ
ส่ำเว้าสู่เพิ่นฟังอาการ
นะครับ ก็เว้าสู่ฟังอาการที่เป็นจั่งซี้ล่ะ น้ำหนักตอนนี้นะครับผมน้ำหนักชั่งได้มื้อเช้านี่81กิโล ตั้งแต่
ตกใจ
ผมที่ผมจำได้เลยก็คือวันที่2พฤศจิกายนผม
ปู่แบ่งมาให้ป๊าป๋า
น้ำหนัก 92กิโล นะครับ
ปู่แบ่งมา
วันที่5บ่แม่นวันที่2พฤศจิกายน
ว่าอยู่
92มื้อนี้วันที่
หอมขึ้นเยอะเลย
27 นะครับ ยังบ่ทันได้ถึง 2 เดือนนะครับบ่พอ2 เดือนน้ำหนักลง11กิโล
ถามปู่สิ ก็ถามปู่ดู
แม่นบ่11กิโลเลยเนาะ92 92ลดลงมาเหลือ 81ปีให
ปู่แบ่งมาให้ป๊าป๋า
ม่นะครับเหลืออีกเท่าไหร่นี่อีก 2-3 มื้อนี่ผมคิดว่าผมจะน่าจะลงถึง 80นะครับน่าจะเห็นเลข
ทำไมใส่เสื้อสีดำหมด
80นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปมีหยังจะกะจังค่อยมาบอกมาจากกันเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ลูกสาวละเอา ปิดคลิป เพิ่นสิเว้าวางไหนมื้อสิเฮ็ดหยัง
สำหรับวันนี้ขอเอาไปตรงนี้ก็นะจ๊ะ มื
มื้ออื่น
อเอิ้นสีมา เฮ็ดต้มไก่ให้เมื่ออีกก็จ้ะ
อื ม
มื้ออื่นปู่สิได้กินต้มไก่บ้านกินเช้าเนาะ
แม่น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 
เอาสำหรับมื้อนี้ไปก่อนเนาะไว้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผม พร้อมกับลูกกับหลานขอกล่าวคำว่า
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ะ หมดแล้ว หมดแล้ว